ครับสวัสดีครับพอกันที่เก่านะครับไร่สวนทีวีฟาร์มเกษตรกรยุคใหม่นะครับไก่ เช้านี้นะครับห้องพอกันอยู่ในสวนในแตงกับสวนถั่วนะครับ สวนอินทรีย์เฮานะครับ ไอ้พี่น้องมีคนมาทวงนะครับ ว่าใบมันคือเป็นไอ้สีเขียวจางๆนะครับ คนทางนอกนะครับ ผมก็เลยบอกว่าผมปลูกมาจังซี่กับเป็นสีแบบนี้ตลอดนะครับ ซึ่งเพื่อนบอกว่ามันน่าจะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ ผมก็เลยบอกเพื่อนไปว่าผมปลูกอินทรีย์นะครับ แตงกวาของผมจะสีแบบนี้ตลอดนะครับสำหรับใบนะครับ นี่พี่น้องเริ่มเริ่มติด ดอกเพื่อนนะครับ เริ่ม เริ่มหลายแล้วครับ มีหน่วยแน่แล้วครับนะครับ นี่ครับ นี่พี่น้องหน่วยแล้วนะครับ เริ่ม เริ่มติดหน่วยแล้วครับ เป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบ่ได้ใส่ ไอ้ ยาฆ่าแมลงนะครับ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยคอกเขานะครับ เป็นปุ๋ยคอกหมักนะครับ พี่น้องดอกมันนะครับ เริ่มติดแล้วครับ เท่าแต่ว่าต้นเพิ่นจะว่าสูงนะพี่น้อง ต้นเพิ่นจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมปลูกมาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เท่าที่ผมปลูกแบบอินทรีย์มานะครับ จะอยู่ประมาณนี้แหละครับว่าได้สูงนะครับ เพิ่นก็มาทวงอยู่ครับ คนเพิ่นมาเบิ่งสวนว่านนะครับ เพิ่นยางกายนะครับ เพิ่นก็บอกว่า ใบมันบ่งามนะครับ ใบมันเป็นไอ้เขียวจางๆนะครับ ซึ่งตัวผมก็บอกเพิ่นไปแล้วนะครับ ว่า อยู่นี่ปลูกอินทรีย์ใบมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ดอกเพิ่นกระดกอยู่เด้ครับพี่น้องนะครับเนี่ย เพิ่งดอกมันนะครับ แต่ว่านี่ผมกับว่าท่านมีข้อมูลเนี่ยแน่จริงเด้อพี่น้องที่แน่ชัดนะครับ ว่า ระหว่างปลูกอินทรีย์กับปลูกไอ้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ใส่ ปลูกทั่วไปในท้องตลาดนะครับ ว่าใบใบมันต่างกันบ่ผู้ใดผู้ใดเคยปลูกแล้วก็แนะนำผมเนี่ยครับ นี่ ใบมันจะประมาณนี้แหละครับ ของผมนะครับ ก็ได้เขียวเขียวเต็มที่นะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่เป็นทั่วนะครับ เพื่อต้นประมาณนี้เพื่อก็จะออกดอกออกหน่วยดอกครับพี่น้องนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แตงกวานะครับ แตงกวาอินทรีย์เฮ้านะครับต้นบ่สูงนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งถั่วพุ่มนะครับถั่วพุ่มก็เริ่มติดดอกแล้วครับ นี่พี่น้องถั่วพุ่มถั่วพุ่มอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ครับ อินทรีย์ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์แล้วครับบ่มีสารในเคลือบนะครับ เพราะว่าเป็นเมล็ดพันธุ์เขาเก็บเองนะครับ กำลังเริ่มติดดอกครับ สำหรับถั่วพุ่มเขานะครับ ศัตรูก็เริ่มเขามากวนพี่น้องนี่ใบเหี่ยวแล้วครับ หนอนนะครับไม่กิน มันเสียบนะครับ อินซี่เสียบนะครับหนอนให้เขามากินนะครับ นะครับ สำหรับถั่วพุ่มห้องนะครับ กำลัง ติดดอกนะครับกำลังจะได้ผลผลิตนะครับ พี่น้อง สำหรับถั่วพุ่มนะครับ ถั่วพุ่มอินทรีย์นะครับถั่วพุ่มขาวนะครับ พี่น้องผู้ใดจำได้นะครับถั่วพุ่มขาวพันธุ์พื้นบ้านนะครับ เก็บผลิตภัณฑ์เองนะครับ ครับพี่น้องแปลงที่สองนะครับ เดี๋ยวปลูกไว้เพื่อให้มันเป็นหมุนเวียนนะครับ นี่ครับกำลังเริ่มงอกนะครับ แปลงที่สอง จะปลูกว่าหลายนะครับพี่น้องปลูกเทียละว่าหลายนะครับเพราะว่าผมบ่ ว่าสามารถดูแลได้หลายขนาดนั้นนะครับปลูกเทียละประมาณสักนี้นะครับ ครับ นี่กำลังเดินงอกแล้วครับแตงกวากับถั่วพุ่มเหมือนกันนะครับ นี่เป็นถั่วพุ่มนะครับ นี่เป็นแตงกวานะครับกำลังงอกนะครับ ครับ อันนี้เป็นหมึกอื้อนะครับผมว่าสิลองที่ปลูกแบบ เก็บไว้ เก็บยอดเก็บดอกขายนะครับเพราะว่ากินหน่วยนะครับบักแตงบักอื้อสองคู่นี้นะครับนี่เป็นการทดลองนะครับ พี่น้องมันจะมีหุ่นหุ่นต่อไปนะครับ หุ่นต่อไปที่ปลูกไว้เดี๋ยวผมไปพาไปเพิ่งนะครับ อันนี้เป็นเขานะพี่น้องเขาอินทรีย์นะครับ อันนึงกำลังขึ้น อันนี้ไถหุดไว้นะครับ ไถหุดไว้ไว้จะปลูกไอ้ ปลูกมันเผาอินทรีย์นะครับเก็บผลิตภัณฑ์นะครับ พี่น้องอันนี้ มันเผานะครับ มันเจียวตะเภานะครับเก็บอันนี้กินหัวนะพี่น้องครับเนี่ย ครับนี่ อันนี้ที่จะเป็นปลูกแบบ อันนั้นนะครับปลูกก็ได้ใส่ระบบน้ำนะครับ กำลังไถขุดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวว่าเบิ่งกันนะครับ ว่าแปลงนี้นะครับ จะลงอหย่างนะครับ จะปลูกเป็นแบบ ธรรมชาติดูแลนะครับ ไม่ได้ใส่ว่างระบบน้ำนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็พามาเบิ่งสวนนะครับ ตอนเช้านะครับ ในสวนเกษตรผสมผสานนะครับปลูกพืชหมุนเวียนให้มีขายตลอดปีนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ เอาไว้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ